แก้คือคือไม่ใช่แก้รัฐธรรมนูญไหนๆจะเขียนใหม่แล้วอำนาจตรงนี้ให้มันชัดเจน
อ่าค่ะ
นะอำนาจนี้ในในต่างประเทศเขาถือเป็น public hearing
อ๋อ
โดยสภาเลยเป็นอำนาจในการทำ
อ๋อค่ะ
public hearing
ค่ะ
คือประชาชนมีเรื่องทุกข์ยากเดือดร้อนอะไรเนี่ยใช่ไหมมาหาได้ แล้วก็สามารถที่จะสอบสวนพิจารณาได้หมดทุกเรื่องอันนี้คืออำนาจที่สำคัญจะคุมได้หมดทุกฝ่าย
อืม ค่ะ ก็คือให้ดาบแหละนะคะอย่างอย่างที่อาจารย์พนัสบอกค่ะ
หาให้ดาบเลยอันนี้ตรงนี้ต้องให้ดาบนะฮะต้องมีอำนาจเหนือฝ่ายบริหาร
ค่ะ
นะฮะส่วนอำนาจที่เกี่ยวองค์กรอิสระถ้ายังจะมีต่อไปผมเสนอว่าการพิจารณาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแต่งตั้งหรือถอดถอนเนี่ยต้องให้พิจารณาโดยเปิดเผย
อืม
เปิดเผยและลงมติโดยเปิดเผยไม่ให้ลงมติลับ
อ๋อค่ะ
ถ้าลงมติโดยเปิดเผยเนี่ยไอ้ที่จะถูกซื้อไปเนี่ยไปขายตัวให้ใครเนี่ยนะฮะ
มันจะยากขึ้น
เยอะ มันจะยากขึ้นไอ้การที่จะยอมตัวไปเป็นทาสใครเนี่ยขายตัวเป็นทาสใครมันจะยากขึ้น
อืม อ่าค่ะ
นะมันมันอาจจะทำไม่ได้เลยด้วยซ้ำไปเพราะประชาชนเขาจะคอยดู
ค่ะ ค่ะ
ว่าไอ้คนนี้ขายตัวหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมรัฐบาลซื้อหรือเปล่าเนี่ยที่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 จะต้องมาเลือกคนนั้นคนนี้ไปเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามโผของรัฐบาลถ้าเปิดเผยซะเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะลงมติเรื่องแต่งตั้งหรือถอดถอนก็ตาม
อ่า อาจารย์พนัสเชื่อว่าถ้าวิธีนี้จะป้องกัน
ครับ
ได้
อย่างน้อยสุดถ้าพูดถึงว่าในเมื่อเราเลือกเข้ามาแล้วเนี่ยไอ้ตอนเลือกนี่เราผมสำหรับผมผมคิดว่ามันไม่มีข้อยุตินะว่าทำไมเราถึงจะป้องกันไม่มีไม่มีการโกงเลือกตั้งได้
อ่าค่ะ อืม ค่ะ
ไอ้นั่นยังเป็น ยังเป็นประเด็นที่เรียกว่าปัญหาโลกแตกอยู่ซึ่งยังไม่มีทางที่หาข้อแก้ไขได้แต่ถ้าหากว่าในที่สุดเราตกลงว่าเลือกตั้งเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไอ้เกี่ยวอำนาจหน้าที่ผมก็เห็นอย่างที่ว่านี่แหละครับ
อืม
อีกสามอีกสองท่านท่านจะได้พูดได้
ค่ะอาจารย์นิพนธ์ล่ะคะ
ก็ผมเห็นว่ายังต้องคงอยู่
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆแล้ว ถ้ามาจากการเลือกตั้งในอำนาจที่มีอยู่ของวุฒิสภา
ค่ะ
ตามรัฐธรรมนูญ สี่สิบ เนี่ยก็ไม่ว่ามากนะครับ อย่างของบางประเทศนี่เขาสามารถพิจารณาตัดทอนงบประมาณได้
อืม
ไอ้วุฒิชุดนี้ตัดไม่ได้ แต่ปัญหาเนี่ยที่ มัน การแต่งตั้งองค์กรอิสระเนี่ยผมต้องเรียนนิดหนึ่งว่า <coughs> รัฐบาลก่อนๆเนี่ยสมัยนายกชวนเป็น รัฐบาลเนี่ยก็ไม่มีการมาแทรกแซง
อ่า
พอมา ยุค thaksin เนี่ยเกิดจากการคดีซุกหุ้นขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ
เพราะมองแล้วว่าองค์กรอิสระ แทรกแซงวุฒิได้
อ่า
นะฮะเพราะนั้นจะเป็นกกตปปชเนี่ยถ้าอยู่ในมือแล้วทุกอย่างเนี่ย เนี่ยมันง่าย
อืม
นะฮะเป็นเครื่องมือเขาได้เลย
ค่ะ
เพราะนั้น คิดว่า
ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าจากการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าต้องคง แล้วก็อย่างการลงคะแนนเนี่ยไอ้รับ
ค่ะ
นะไม่รู้ว่าใคร เอ่อ สามารถที่จะทำเรื่องที่ไม่ถูกต้องไม่ชอบทำได้แต่ถ้าเปิดเผยซะ
อืมค่ะ
ไล่ประชาชนเขาวิพากษ์วิจารณ์ตรวจสอบนะผมคิดว่าครั้งแรกอาจจะ
ค่ะ
ถูกด่ามากๆเข้านี้อาจจะ
อ่า
นะฮะตรงนี้
ค่ะ
มันมีจุดบกพร่องครับที่เกิดเนี่ยนะอย่างผมเองเคยพูดบอกว่า วุฒิเนี่ยเหมือน
ค่ะ
เพราะว่าอย่างกรรมการสรรหาเนี่ยก็หามาสิบคนให้เราเลือก สิบคนเนี่ย ได้ไม่ได้มีเลย แต่เราต้องเลือกจากสิบคนนั้นมา ห้าคนเราก็เลือกคนที่มีปัญหาน้อยที่สุดมานะถ้าถ้าได้ดีที่สุด
อ่า ค่ะอ่า
แล้วคนดีกว่าคนอื่นในห้าคนไม่ได้รับเลือก
ไม่ติดเข้ามาสิบคน
ติดเข้ามาเนี่ยนะฮะ
ไงคะ ค่ะ
ติดเข้ามาเนี่ยแต่เวลามาเลือก ได้รับเลือกก็มี
อืม
ตรงนี้เนี่ย ผ่านมาในยุคผม
อย่างนี้ต้อง
ที่สรรหาก็เป็นปัญหา
ค่ะ
นะฮะ มี การออกนี่ยัง เนี่ย แบบเดิมก็ผิด ไม่มี มาเป็นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
เนี่ยก็เกิดปัญหา
อ่าค่ะ
นะฮะแล้วก็วิธีประชุมใหญ่สันติกาสรรหามา
ค่ะ
ก็เนี่ยปรากฏ นวุฒิจะเลือกใครเนี่ยในจำนวนสิบคนมาห้าคนก็ยังโอเค
อ่า
ได้เลย
อืม
นะแต่ว่ายังมีตัวแทนนี่ไม่เคยได้เป็นตัวแทนเลย เดียวเป็นตัวแทน
อืม
ในการมา ตอนหลังเนี่ย อาจารย์อธิ จุฬาเกษตรอะไรเนี่ย เพราะว่าเวลาเลือกกันเอง ราชภัฏ บอร์ดที่เราจะต้องมาดูตรงนี้
อืมค่ะ
อะไรที่เป็นปัญหา เป็นไอ้ช่องโหว่นะฮะจุด
เป็นจุดอ่อนอ่าค่ะ
ให้เกิดการ อำนาจของวุฒิสภาเนี่ย
ค่ะ
<coughs> นะในการที่จะเลือก คนผมยกตัวอย่างครับว่า มันเป็นไปตามโผหมด สามห้าหกเก้าอะไรเงี้ยที่เลือกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้ว แหมมันไม่น่าเป็นเลย
อืม
นะ
ไม่รู้ได้
แต่ว่าวุฒิเลือกอะ
อ๋อ
รับมติเสียงข้างมาก
ค่ะ ค่ะ
ที่เลือกไป
หลายคนก็บอกว่า นะก็ ไม่องค์กรอิสระตัดข้อนี้ไปได้เลย
แล้วจะให้ใคร
ถ้าถ้าถ้าไปออกแบบอีกได้ไหมคะ
ถ้าเป็นผม
แล้วเราจะ
ค่ะ
เสนอนะ แข็งแรงขึ้นเนี่ยไม่ต้องมี
อ่า ค่ะ
หรือสภามีอำนาจทั้งผู้
ก็เหมือนอย่างต่างประเทศไง ที่องค์กรใช่
ทำได้นี่ก็ไม่ต้องมี
ถ้ามีดาบนะ
ไม่ต้องมีองค์กร
ไหม
ยุ่งไปเปล่าๆ
นี่ก็มีปัญหาเนี่ยไม่ไม่ยอมให้กันมาตลอด
อ่าค่ะ ค่ะ
นะสำหรับสภาเนี่ยกลัวสภาจะเข้มแข็งอะไร หนึ่งว่า ยังองค์กรอิสระเนี่ย ในช่วงหนึ่งเนี่ยเราได้คนดี
ค่ะ
ถ้าไม่มาแทรกแซง นะฮะแล้วแต่นี้การแทรกแซงนี่มันก็เกิดจากคนไม่ใช่หลักการเท่าไหร่แต่เราก็เห็นแล้ว พร่อง
ค่ะ
ในการสรรหา ว่าจะทำไงเนี่ยให้ลือบุตรเนี่ยเลือกบริษัท ที่อาจารย์มนัสเสนอก็ เปิดเผยซะเลย
ค่ะ
นะเนี่ย ลงชื่อ คนนี้เลือกใคร
ว่าใครเลือกใครอ่าค่ะ
นะเออจะได้รู้ว่าเนี่ยคนอย่างนี้ยังเลือกเข้ามาได้ยังไง
อ่า
คุณมีคำตอบกับประชาชนได้ไหมที่แจ้ง
ก็คือในในในความหมายของ
อย่างเงี้ย
จะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะว่าไอ้ที่ผ่านมามันไม่มีปัญหามัน
ก็มี
แต่ที่มันมีปัญหาเนี่ยเอาละ จุดอ่อนตรงไหนไปอุดมันซะแล้วที่สำคัญคือทำยังไงให้คนฉลาดขึ้นเลือกคนดีเข้าสู่ อันนี้คือต้นตอของปัญหาใหญ่ใช่ไหมคะ
ก็เอาอย่างนี้กันนะฮะอาวุธชุดผมเนี่ยเป็นแบบอย่างกัน นะ ว่าคนที่ ทำรู้จริงๆในวุฒิชุดเลือก เยอะ
ค่ะ
นะ